สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยุ้ยญาติเยอะยืนไลฟ์จนขาแข็งขายหมูแดดเดียวกับสามียอมไม่ได้ถูกว่าตกอับล่าสุดต้องบอกว่ายุ้ยญาติเยอะพลิกชีวิตหลังมีประเด็นกับอดีตตลกหยองลูกหยีธุรกิจหมูแดดเดียวพุ่งทะลุเป้าจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ข้อความออเดอร์ที่ถล่มทลายผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าโอ้แอดมินเพจยุ้ยขายเยอะเพิ่งได้นอนตอนตีสี่ครึ่งแชทแตกดูยอดโอนออเดอร์ขอบคุณมากนะคะก็เป็นที่ปลื้มใจโดยเจ้าตัวได้เปิดใจเคลียร์ทุกคำครหาหาเงินเลี้ยงสามีนักร้องตกอับตั้งแต่ก้าวเข้าวงการมาก็เจอมรสุมถาโถมมากมายสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังยุ้ยญาติเยอะล่าสุดควงสามีเล็กชูชาติมาออกรายการเพื่อเคลียร์คำครหาทำงานหนักเลี้ยงสามีรวมถึงถูกมองเป็นนักร้องตกอับจนต้องมีเรื่องฟ้องร้องกับตลกชื่อดังผ่านมาได้ด้วยความเข้มแข็งของครอบครัวพ่อกับแม่ก็จะนั่งพูดกันตลอดว่าให้มันผ่านไปเหมือนท่านอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาถามว่าล่าสุดผันตัวเองมาขายของเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนี้มีเพจขายของชื่อว่ายุ้ยขายเยอะก็คือทำค่าเวลาไปแล้วตอนช่วงก่อนเราไม่ได้เดินสายทำคอนเสิร์ตมันก็เหงาเราก็เลยหาอะไรมาขายตอนแรกขายหมูแดดเดียวซึ่งดีมากแต่พี่เล็กเขาเป็นไทรอยด์แล้วเหนื่อยเลยหยุดไปเลยหาของที่รับมาขายอะไรอย่างนี้ดีกว่าซึ่งขายทุกอย่างเลยขายกาแฟขายกางเกงแดงขายทั้งหมดเลยตั้งแต่ของกินยันของใช้ซึ่งรายได้ก็ถือว่าดีพอสมควรถามว่าจนเกิดคนมองตกอับเจ้าตัวกล่าวว่าก็ต้องมองเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเราก็จะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ที่มันดีกว่านี้แต่เราก็มีเหตุผลเพราะเราไม่ต้องการเอาเงินที่เก็บไว้มาใช้เนื่องจากอันเก็บก็เก็บหาใหม่ก็ยังพอได้อยู่เพราะว่าเงินเก็บก็คือของลูกไปแล้วทำงานเพื่อลูกอยู่แล้วในส่วนที่เป็นรายจ่ายใหม่ค่าเทอมลูกเราควรหาใหม่ถ้ามันทำไหวก็ทำไปแล้วเคยมีรายได้ทุกวันไปรำวงไปรับเชิญพอวันหนึ่งที่มันไม่มีเราก็ใจหายเลยลุกขึ้นมาหาอะไรทำอย่างน้อยก็ค่าขนมค่าเทอมลูกพร้อมทั้งเผยว่าได้รับมรสุมช่วงก่อนเต็มๆงานที่ถูกจ้างไว้เต็มตลอดทั้งปีทางผู้ว่าจ้างได้คืนคิวทั้งหมดเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดต้องนำเงินเก่าเก็บออกมาใช้แถมยังเคยมองตัวเองเป็นคนไร้ค่าเพราะไม่มีงานทำอีกด้วยโดยเจ้าตัวเล่าว่าดูแลทุกอย่างเลยค่ะคนเรามันต้องอะไรบ้างนอกจากแปรงฟันทำอาหารเขาก็เป็นคนทำกับข้าวเพราะเราทำกับข้าวไม่เป็นสักอย่างแปลว่าทำทุกอย่างเหมือนคนอื่นแต่เขาจะทำงานไม่เก่งเหมือนพ่อซึ่งเราก็จะมีผู้จัดการส่วนตัวเป็นของตัวเองที่มาทำหน้าที่นี้ไป
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ